อยากกินลาบน้ำตกอะ ลาบน้ำตก
มันคือสิมาอยากกินแนวยากแท้ล่ะ ลาบน้ำตกสิเมอ หน้านี่ก็หน้าแล้ง สิไปหาน้ำตกอยู่ไส ฝนมันบ่ตกนั่นน่ะ โอ้ย ไอ้แนวง่ายๆ นี่ก็บ่กินเนาะ ลาบมงลาบหมูก็กินไปติ กินลาบน้ำตก ไปหาน้ำตกไสล่ะบัดนี้ โอ้ย
มันไม่ใช่แนวนั้น ลาบหมูน้ำตก เข้าใจไหม ลาบหมูน้ำตกอะ จะไปหาทำไม
ก็รู้แล้วว่าลาบหมูน้ำตก แต่หน้านี่มันหน้าแล้ง มันบ่มีน้ำตก ฝนมันบ่ตก เข้าใจบ่
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ไปเท่านั้นนะ
นี่ หมูย่าง ต้นหอม ข้าวคั่ว ใส่ไปเลย พริก ใส่ลงไป น้ำตาล ใส่ลงไป ผงนัว ใส่ลงไป น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำมะนาว ใส่ถุงมือ แล้วก็คน ชิม ต้นหอมใส่ลงไป เนี่ย น้ำตกเนี่ย
น้ำตกแบบนี้เหรอ
ใช่ จะไปหาอะไรยุ่งยาก
นึกว่าจะให้ไปกินที่น้ำตกซะแหละ
หอม นี่
ขอมือ ขอใส่มือเด้อ
อ่ะ โอเค
ป๊าด หอมไปยังครับ
ใช่
แซ่บอีหลี แซ่บไปยังคัก